ให้พวกเราเนี่ยสามารถที่จะ เดินทางอยู่ในสังสารวัฏเนี่ย ด้วยภพภูมิที่ดีเนี่ยพระศาสดาก็เลยบอกว่าให้ ให้พยายามศึกษาคำของพระองค์ คำของพระศาสดาเนี่ยเป็นความรู้อันเป็นอริยะความรู้ที่ประเสริฐ นะ ถามว่าประเสริฐกับไม่ประเสริฐเนี่ยเอาอะไรมาวัด ความรู้ใดก็ตามที่ทำให้คนเนี่ย เอาชนะความตายได้ ไม่ต้องตายอีกต่อไปพระเจ้าบอกความรู้นั่นนะคือความรู้ที่ประเสริฐ นะ ดังนั้นความรู้ในทางโลกทั้งหมดเนี่ย พระองค์ ก็เลยบอกว่ามันยังไม่ประเสริฐทั้งหมดเลย มันเป็นของปุถุชน รู้แล้วไม่ได้ช่วยให้เธอเนี่ย พ้นจากความตายไปได้ พระศาสดาพวกเราทุกคนเนี่ยไม่ใช่รูปกายอันนี้ สภาพเดิมของตัวเองเนี่ยไม่ใช่รูปกายนี้ ไม่ใช่จิตที่เรารู้สึกว่าฉันมีจิตอยู่เนี่ยไม่ใช่ ไม่ใช่เวทนาสุขทุกข์เฉยๆไม่ใช่ความจำได้หมายรู้ไม่ใช่ความคิดปรุงแต่ง ไอ้ธรรมชาติทั้งห้าตัวเนี่ย นะ มันถูกยึดโดยสิ่งสิ่งหนึ่ง อะไรก็ไม่รู้ สิ่งสิ่งหนึ่งเนี่ยที่มันเข้ามายึดไอ้ห้าตัวเนี่ย พระพุทธเจ้าบัญญัติเรียกมันว่าสัตตานัง นะ ภาษาไทยใช้คำว่าสัตว์ พระองค์จึงเรียกพวกเราว่าสัตว์โลก หรือสัตว์ทั้งหลายคือผู้ยึดติดทั้งหลาย จริงๆก็เพียงแค่ให้เราเนี่ยเลิกยึดติดขันธ์ห้า พวกเราก็จะกลับเข้าสู่สภาพเดิมของตัวเอง คือนิพพานหรืออมตะธรรมคือความไม่ตาย เท่ากับว่าพวกเราเนี่ยมีสภาพความไม่ตายอยู่ในตัวแล้ว เพียงแต่อวิชชาความไม่รู้เป็นเครื่องกั้นเรา มีตัณหาเป็นเครื่องผูกพัน พระองค์เรียกว่าสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูกกำลังแล่นไปอยู่ท่องเที่ยวไปอยู่ในสังสารวัฏ บางคราวแล่นจากโลกนี้สู่โลกอื่นบางคราวแล่นจากโลกอื่นสู่โลกนี้เพราะความที่เขาไม่รู้ซึ่งอริยสัจทั้งสี่ ดังนั้นการมารู้อริยสัจสี่เนี่ยเป็นเหตุให้ สัตว์นั้นเนี่ยหยุดการท่องเที่ยว ปล่อยวางสิ่งที่ไม่ใช่ตัวมัน เพราะมันเข้าใจแล้วว่าขันธ์ห้าไม่ใช่ตัวมัน มันก็เลยปล่อยวาง ปล่อยวางได้เมื่อไหร่ก็คือเรียกว่าเป็นอรหันต์ นะ เสร็จกิจที่ควรทำในสังสารวัฏ นั้นกิจที่สัตว์ ที่เกิดมาแล้วควรทำก็คือ หลุดพ้นให้ได้ เพราะถ้าได้เกิดต้องได้ตาย แต่คนที่สัตว์ที่ได้การเกิดแล้วไม่มีใครอยากตาย นะ ไม่มีใครอยากเจ็บอยากป่วยอยากตาย เวลาป่วยก็หายากินทุกคนเพราะอยากจะหายใช่ไหม อ่า แต่ยังไงที่สุดเราก็ต้องเดินไปสู่ความตาย นี่คือปัญหา อ่า นั้นพระศาสดาเนี่ย บอกเลยว่าพระองค์เกิดมาเพื่อแก้ปัญหาเรื่องนี้โดยตรง พระศาสดาของเราเนี่ย อรหันตสัมมาสัมพุทธะเนี่ยบอกว่า ถ้าธรรมชาติสามอย่างเนี่ยไม่มีอยู่ในโลก คือความเกิดความแก่ความตาย ไม่มีความจำเป็นที่อรหันตสัมมาสัมพุทธะจะต้องบังเกิดขึ้นมาในโลก นั้นพระศาสดาเกิดมาเพื่อแก้ปัญหาตรงนี้ นี่คือประเด็นที่เราควรได้รับประโยชน์ จากการเข้ามาสู่ธรรมวินัยนี้ ศาสนาคือคำสอน ศาสนามาจากคำว่าศาสนีศาสนังแปลว่าคำสอน คำพูดที่พูดออกจากปากของผู้บัญญัติคือสัมมาสัมพุทธะ คำพูดของพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยต่างจากคำพูดของคนทั่วไปยังไง พระศาสดาบอกว่าพระองค์กำหนดสมาธิได้ทุกครั้งในการพูด ไม่ให้พลาดแม้แต่คำเดียว บอกกับอคิเวสนะบอกอคิเวสนะ คือจำเดิมแต่เราเริ่มแสดงกระทั่งคำสุดท้ายแห่งการกล่าวเรื่องนั้นๆเนี่ย ย่อมตั้งไว้ซึ่งจิตในสมาธินิมิตอันเป็นในภายในพระเจ้ากำหนดสมาธิทุกครั้งที่จะพูด ไม่ให้พลาดคำเดียวก็พลาดไม่ได้ ดังนั้นคำของศาสดาเราเนี่ย จะไม่มีสมณะพราหมณ์เทพมารพรหมใดๆในโลกคัดง้างและติเตียนได้ พระเจ้ายืนยันตัวนี้ และคำสอนของท่านเนี่ยใช้ได้อากาลิโกได้ตลอดกาล เดี๋ยวจะให้ดูว่าอากาลิโกยังไง และคำสอนของศาสดาเราเนี่ย สอดรับไม่มีการขัดแย้งกัน คนที่ทำคำพูดได้สอดรับไม่ขัดแย้งกันมีอยู่คนเดียวในโลกผู้เจ้าบอก คือตัวท่าน เป็นอรหันต์ประเภทสัมมาสัมพุทธะ เท่านั้นอรหันต์ผู้อื่นไม่สามารถทำได้ นี่เป็นคุณสมบัติพิเศษของความเป็นพระพุทธเจ้า ที่บางทีเราชาวพุทธไม่ค่อยทราบ เราไม่เคยทราบเลยว่าผู้เจ้าเราพูดเก่งอย่างนี้ นะ นี่เป็นหนึ่งในเหตุผล สิบข้อ ที่เรารวบรวมอยู่ในแผ่นพับ ว่าทำไมพระเจ้าบอกต้องฟังพุทธวจนะ วจนะแปลว่าคำพูดพุทธะเป็นหนึ่งในชื่อของพระพุทธเจ้า ชื่อพระเจ้ามีเป็นสิบชื่อก็เพราะว่าพระองค์เนี่ยพูดไม่ผิดอยู่คนเดียวในโลก และมีคำพูดที่สอดรับไม่ขัดแย้งกัน นั้นก็ให้เราทราบว่า เหตุผลว่าทำไมผู้เจ้าให้ฟังแต่ พุทธวจนะ และก็บอกเลยบอกภิกขุทั้งหลายว่าอนุชานามิภิกขเว สักกายนิรุติยาพุทธวจนังปริยาปุนิตุนติ เราอนุญาตให้ภิกขุทั้งหลายเนี่ย เล่าเรียนพุทธวจนะ ตามภาษาเดิมหรือตามสำเนียงของตนของตน ใครจะมาจากประเทศไหนจังหวัดไหนก็ตาม ทรงจำอย่างเดียวจำ นะแล้วนำไปประพฤติปฏิบัติ นะ แล้วเวลาจะถ่ายทอดเนี่ยก็ถ่ายทอดคำของตถาคตเนี่ยออกไป เท่านั้นเอง นะ นี่หลักการของภิกขุในครั้งพุทธกาลเนี่ยผู้เจ้าให้ใช้อย่างนี้ ดังนั้นทุกคนจะสอนเหมือนกันหมดคือสอนแต่คำพระพุทธเจ้า นะ นั้นสาวกไม่มีคำสอน มีคำสอนไม่ได้สาวก เพราะผู้เจ้าเป็นคนบัญญัติไว้ และถ้าสาวกมาผลิตคำสอนปุ๊บผู้เจ้าบอกอย่าฟัง นี่ผู้เจ้าพูดไว้สาวกต้องฟังพระพุทธเจ้า พระองค์บอกว่า สุตตันตะเหล่าใดคือคำสอนเหล่าใดเนี่ย ที่นักกวีแต่งขึ้นใหม่ จะเป็นคำร้อยกลองประเภทกาบกลอน มีอักษรสลัดสลวยมีพยัญชนะอันวิจิตรเป็นเรื่องนอกแนวเป็นคำกล่าวของสาวก เมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เนี่ยเธอจักไม่ฟังด้วยดีไม่เงี่ยหูฟัง ไม่ตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึง และจักไม่สำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียน เห็นไหมผู้เจ้าตรัสปิดทางเลย คำแต่งใหม่เนี่ยอย่าฟังด้วยดีนะอย่าเงี่ยหูฟังนะอย่าไปตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงนะ อย่าไปสำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียนนะ แล้วก็ตรัสกลับกัน ว่าส่วนสุตตันตะเหล่าใดที่เป็นคำของตถาคตเป็นข้อความลึกมีความหมายซึ้งเป็นชั้นโลกุตระว่าเฉพาะด้วยเรื่องสุญญตา เมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เธอต้องฟังด้วยดีย่อมเงี่ยหูฟัง ย่อมตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงและย่อมสำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนเนี่ยควรศึกษาเล่าเรียน นี่พระองค์ตรัสไว้ สองพัน กว่าปีแล้ว อยู่ในพระไตรปิฎกนี่แหละ นะ นั้นพระศาสดายืนยันเอง หน้าที่ของภิกขุเราคือ เป็นทายาทแห่งธรรมะของตถาคต เอาคำตถาคตมาเปิดเผยแสดงบอกบัญญัติให้พวกเราได้ทราบว่า ศาสดาเคยพูดอย่างนี้เคยสอนอย่างนี้